มันน่าจะไม่ละลาย
โอ้โหให้ไปทางนู้นก่อนได้ไหมมันจะไปแล้วนี่
ยังไงพี่
ไม่เป็นไรครับไม่ไม่ต้องกลัวครับยังไงมันก็ต้องอยู่อย่างนี้เถอะมันไม่ไปไหนอยู่แล้ว นี่ครับขอบบนขอบล่างด้วยนะครับ
ไม่ว่าว่าจะทำทำใบนั่นไงว่าจะต่อยาวเลย
อ่าค่อยๆทำไปเรื่อยๆอ่า
เห็นแล้วขนลุก
เห็นเล็กๆเมื่อกี้เห็นแล้ว
อืม
และนี่คือตัวที่แห้งแล้วนะครับ นี่หลังจากฆ่ามันเสร็จมันจะแห้งเรียบร้อย
อันนี้คือตัวเป็น
หืม
นะครับ แห้งตายแล้วเรียบร้อย
ตัวเป็นเลยใช่ไหม ปล่อยให้มันนอนก่อนกีตาร์อย่านะลูกอย่าไปจับนะกีตาร์
มันนอนมันนอน มันนอนเล่นอยู่
อันนี้คือตัวที่ยังไม่ตายนี่นะครับให้ดูนะครับหลบนิดนึงนะครับ
นอนเล่นอยู่
อันไหนคือตัวที่ยังไม่ตายอ่านี่ จะเป็นไม่ว่าจะเป็นไข่หรือเป็นอะไรของมันนะครับ
ดูดิพอเราฉีดอินหนึ่งมันก็วิ่งออกมานะ
มันร้อนครับ มันหนีความร้อนครับ อันนี้คือ
อย่าให้เหลือไข่
อันนี้คือห้องที่มีปัญหานะครับ ที่เป็นประกอบด้วย
อยู่ไหนกันลูก
กึ่งปูนกึ่งไม้
อยู่ที่ไหนกัน
อยู่
อยู่
กรุงเทพค่ะพี่แต่ว่า อันนี้
อยู่กรุงเทพแล้วพอดีอย่างที่บอกว่าผมอะเดือนหนึ่งอะผมรับสายจากสมุยภูเก็ตพังงานถามว่าไอ้เครื่องกำจัดตัวเลือดแบบไม่ใช้สารเคมีอะมีด้วยหรือแบบยังมีอีกเหรออะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยมาเยี่ยมลูกค้าแล้วก็มาเอาโบชัวร์มาแจกครับ อันนี้นะครับนี่ครับเศษไข่ของมันเสร็จ มูลเสร็จมันไม่ว่าจะเป็นไข่หรือเป็นอะไรของมันนะครับ ถ้าเจอนี่รีบจัดการเลยครับ
ต้องทำอย่างนี้ต้อง
ต่อให้ข้างเตียงเรามีเขียนว่า
ต้องอะไรมา คุมหัวนะเนี่ย
อือฮึ
เป็นหมวกคลุมหัวแบบพวกผ้า
กลัว กลัวมันกระโดดเข้าหัว
มันไม่กระโดดครับมันไม่กระโดดมันเดินครับ
ไม่ใช่มันคัน
แต่มันแต่มันจะมีความรู้สึกควันใช่ไหมจะมีความรู้สึกเนี่ยผมยังมีเลยยังยัง
คันหัวนะคันหัว
พอเห็นแล้วแบบรู้สึกคันอะ
มีความรู้สึกคันเลยพอมันเห็นแล้วจะรู้สึกแบบ
มันคันอยู่แล้วหัว อืม
วาย
อุ้ย
นี่ครับ
เดี๋ยว
ถ้า
อ่าครับ
แป๊บนึง
หนูลูกอ่ะใหญ่ลูก
อ่าครับ เปิดเปิดให้ดูนะครับขอขอเดินได้หน่อย
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตายให้กีตาร์กินก่อน
อ่า
ขนลุก
อันนี้คือตัวใหญ่มากเลยนะครับนี่ครับ
โหได้ยังไงอะ
นี่ครับ จี้ไปเลยครับสิบวินาทีครับ อ่า แล้วลองดูประสิทธิภาพลองดูตายแล้วเรียบร้อย นี่ครับ ตัวแม่มันครับแต่ขอดูตัวใหญ่นะครับ
กีตาร์มาดูด้วยลูก
นี่ครับ แห้งตายทันทีครับ ตัวใหญ่ ไม่ได้แกล้งตายนะตายจริง ตัวเบ้อเร่อเลยครับฆ่าได้ทันทีนะครับ STEMAR เครื่องนี้นี่ครับ ประสิทธิภาพของ STEMAR นวัตกรรมของ Made in USA
ลูกเยอะลูกเยอะ
ไข่มันน่าให้มันตายโอ้ยร้อน
นี่ครับ ฆ่าได้ทันที เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นโรงแรมต่อให้ห้าดาวสี่ดาวสามดาว หรือโรงแรมธรรมดานี่ ผมเชื่อว่า
ต้องเจอ
ปัญหานี้ต้องประสบกันทุกโรงแรมครับ เพราะฉะนั้นเราใช้เครื่องนี้เป็นเครื่องเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่รับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์สามารถฆ่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยปราศจากสารเคมีอันนี้ครับ ตัวใหญ่ๆนะขอซูมนิดนึงนะครับนี่ครับแห้งแต่พี่เอามือเขี่ยให้ผมหน่อยได้ไหมครับ อ่าเขี่ยเขี่ยเลยนะนี่ครับ ตายแล้วครับเรียบร้อยนี่ตัวใหญ่มากเลยครับโตเต็มวัยอันนี้คือโตเต็มวัยมาเลยนะพี่สิบวินาทีนะพี่อย่าลืมนะถ้าเจอจะใช้เวลาเลยครับ
ส่วนที่เราไม่เห็นไปซอกไปได้
ยังมีอีกเยอะ
ฉี่เข้าไปเลย
ห้องห้องเนี้ยผมเชื่อว่าเพราะฉะนั้นแต่มันนะมันพอฆ่ามารู้สึกมันมีความรู้สึกแบบ
มันจะแห้งตาย
แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ทำไหมเนี่ย ต้องทำความสะอาดกัน
ก็มีแม่บ้านคนเดียว
ใช่
ลูกมัน
พี่
ก็อันนี้ยังไหนว่าจะไปกันกี่โมง เราจะได้ทำทั้งโรงแรมตอนนี้โรงแรมเหลืออยู่ห้องคนเดียว
ไม่รู้
ไอสาม
หรือใคร ไอ้ตามเหรอ
พี่เชื่อผมว่าพี่จ้างแม่บ้านมาเพิ่ม
แล้วมันไปหมดเลยเหรอ
ไม่รู้ต้องไปไหม?
คนหนึ่ง